สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ คาวาซากิ Ninja สามร้อย รุ่น Krt นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นปีผลิต สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ สีดำเขียวนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวจริงมีรอยใช้งานนิดหน่อยนะครับ ตามในคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในรูปจะมีให้นะครับ ช่วงท้ายซ้ายขวามีรอยใช้งานนิดหน่อยนะครับ ไม่มีล้มชนหนักนะครับ โดยรวมรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ นำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Ninja Krt คันนี้นะครับ คันนี้โปรเร้าใจนะครับ วันรับรถจ่ายศูนย์บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับทำสัญญาผ่านสามารถรับรถได้เลยนะครับ จ่ายศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับ ช่องทางการติดต่อก็มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถมาชมรถที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่เลยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ ใครหารถสวยๆ ราคาดีๆ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ คราวนี้เราลองชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยเหมือนเดิมครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้ว ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับครับ ใครสนใจเจ้า Ninja สามร้อย Krt คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ร้านมีคันนี้คันเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ